อันนี้เป็นคาถาบูชาเทวดาประจำวันอาทิตย์นะคะ อิรชาคัตตารสาอีนะคะ ติหังจะโตโรทินังติวันจันทร์นะคะ ปิสัมระโรปุสัพพุต ปินะคะ ประจำวันอังคารนะคะ โสมานะกรินากริธาโทโส โสมานะกริธาโทโส ประจำวันพุธนะคะ พระสัมสัมวิสะเทพะพะประจำวันพฤหัสบดีนะคะ คะพุทธปันทูธรรมวะคะคะนะคะ ประจำวันศุกร์นะคะ วาโชโนอะมะมะวาวา ประจำวันเสาร์นะคะ อวิชุ อวิสุนุสสานุติอะนะคะ ประจำวัน พระราหูนะคะ